เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ เราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้วิเคราะห์กายของเราเราได้ได้วิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง ใจของเรา สงบ ใจของเราปกติหรือว่าใจของเรา มีความกังวลมีความฟุ้งซ่านเราก็รู้จักควบคุมรู้จักดับรู้จักระงับ หัดสร้างความรู้ตัว แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องรู้ลักษณะของใจรู้ลักษณะของกายรู้ลักษณะอาการของความคิดรู้ความเป็นอยู่ของเรา อะไรผิดพลาดก็รีบแก้ไขอย่าไปปล่อยอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง พยายามสร้าง อานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจที่กายของเรา เราก็จะ ได้อยู่ดีมีความสุขขณะเรายังมีลมหายใจ ถ้าหมดลมหายใจวิญญาณของเราก็จะไปสู่ที่สูง ขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเราก็พยายาม เจริญสติไปพิจารณารอบรู้ ตามความเป็นจริงทุกอย่างในร่างกายของเรามีอะไรบ้างซึ่งมีวิญญาณเข้ามาครอบครองหรือว่าใจ เข้ามาครอบครอง แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมา เราได้สร้างอานิสงส์อะไรเราได้สร้างประโยชน์อะไร เราได้ชำระสะสางกิเลสออกจากใจของเรา ใจของเราเกิดสักกี่เที่ยว ภายใน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง ใจของเราเกิดกิเลสสักกี่ครั้ง เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้ใจเกิดเรื่องอะไรที่มันเกิด ทำไมเราถึงขาดตกบกพร่อง เราก็ต้องพยายามเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ รู้ลักษณะของคำว่าปัจจุบันธรรมคือทุกขณะลมหายใจเข้าออกอันนี้เพียงแค่รู้กาย รู้ให้ต่อเนื่อง ใจจะเกิดใจจะก่อตัวเราก็จะเห็นอาการเขาเกิด ความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเราก็จะเห็นอาการเขาเคลื่อนเข้าไปรวม ถ้าเรารู้เท่าทันตรงนั้นใจของเราก็จะดีดออกจากอาการของความคิด ก็เรียกว่าแยกรูปแยกนาม เขาก็จะหงายหรือว่าพลิก พลิกหรือว่าหงายเหมือนกับหงายของที่คว่ำ ก็เรียกว่าหงายของที่คว่ำแต่ก่อนใจเราคว่ำอยู่ ถ้าใจเราคลายออกจากความคิดก็เรียกว่าหงายจากคว่ำ ก็มาอยู่ข้างบนเหมือนกับหงายของที่คว่ำก็เลยเห็นความว่างความโล่งความโปร่ง ก่อนที่จะรู้ถึงตรงนี้กำลังสติของเราต้องมีความเพียร ที่ต่อเนื่องทุกขณะทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออก ช่วงที่ยัง ความเพียรตรงนี้ยังไม่เพียงพอก็อยากที่จะเห็นเท่าทันตรงนั้น เราก็ต้องพยายามแต่ใจของเราบางคนบางท่านก็ปกติก็สงบอยู่ ก็เปรียบเสมือนกับขันที่ยังคว่ำอยู่ ทั้งที่ใจเป็นบุญ อย่าไปปล่อยปละละเลยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราพยายามหัดวิเคราะห์ไม่ใช่ไปนึกเอาไปคิดเอาทำไมเราถึงลำบากทำไมเราถึงความพร้อมทางสมมุติของเราไม่มี เราก็ต้องพยายามความเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่กำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอหรือไม่ แต่ละวันจิตใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความอ่อนน้อมเรารู้จักหารู้จักใช้รู้จักเก็บรู้จักพิจารณา รู้จักอดออม แม้แต่ ในทางระดับของสมมุติเราก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ถึงขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขจากน้อยๆไปหามากๆมันก็ จะค่อยสร้างสะสม อานิสงส์ทางสมมุติขึ้นไปเรื่อยๆทางด้านวิมุตติทางด้านจิตใจแล้วก็มันชำระสะสางกิเลส จะเอาจะมีจะเป็นเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของทุกคนที่เราจะแก้ไขตัวเราเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา กายของเราก็ไปยุ่งเกี่ยวกับโลกธรรมก็ไปยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยสี่ ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ตั้งแต่ตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรสกายสัมผัส วิญญาณรับรู้แต่วิญญาณเวลานี้เขาเป็นตัวเกิดเลยแหละทั้งเกิดด้วยหลงด้วย ทั้งเป็นธาตุของกิเลสด้วย เราถึงได้มาเจริญสติเข้าไปควบคุมเข้าไปดูแลเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ แล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลา นี่แต่เรื่องของเราทั้งนั้นแหละไม่ใช่เรื่องของคนอื่น พระพุทธองค์ท่านก็สอนเรื่องของเราไม่ได้สอนเรื่องของคนอื่น ทำเราให้ดีแก้ไขเราให้ดี จะจะล้นออกไปสู่ภายนอกแต่ส่วนมากมันไม่ใช่อย่างนั้น มีแต่เรื่องคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง เรื่องพันธะภาระหน้าที่ต่างๆแต่ถ้าเราเข้าใจ เราก็ยก ภาระหน้าที่เป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ การพูดง่ายการที่จะปฏิบัติจริงๆต้องไล่เรียง ให้ละเอียดจริงๆแม้แต่การไปการมาการเกิดไม่อยากไปไม่อยากมา ก็เป็นทุกข์หมด ท่านถึงว่าพยายามหาความเป็นกลางสร้างความเป็นกลางให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา ไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างคนอื่นแต่คนทุกคนเข้าข้างตัวเองแน่นอน เราต้องพยายาม หาความเป็นกลาง ใจของเราวางว่างจากความคิดวางว่างจากอารมณ์ละจากกิเลสเขาก็จะว่างความว่างนั่นแหละคือความเป็นกลาง การไม่เกิดนั่นแหละคือความนิ่ง การคลายสำรอกกรอกกิเลสออกให้มันหมดนั่นแหละ คือนิพพาน มันจะปรากฏขึ้นที่ใจของเรา มองเห็นความเป็นจริงใจเที่ยง จิตเที่ยงใจเที่ยงนิพพานก็เที่ยง นิพพานหมายถึงความสงบความเย็น เย็นจากความยึดมั่นถือมั่นเย็นจากกิเลสต่างๆเขาเรียกว่านิพพานนิพพานขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละไม่ต้องไปเอาตรงตอนตาย เราต้องทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลกรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จะลุกจะก้าวจะเดินเพียงแค่เราประคับประคองสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง จะเข้าห้องส้วมห้องน้ำใจของเราเป็นอย่างไรจะรับประทานข้าวปลาอาหารขบฉันใจของเราเป็นอย่างไรมีความอยากหรือว่ามีความยินดียินร้าย ถ้าใจเกิดเราก็รู้จักดับรู้จักระงับความคิดแทรกเข้ามาได้ยังไงเพียงแค่สติความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอได้ยังไงสติของเราอ่อนยังไง ถ้าเราฝึกจนเกิดความเคยชินจนเอาไปใช้จนกลายเป็นปัญญามหาปัญญา ถ้าใจของเราคลายจากขันธ์ห้าได้กำลังสติจะพุ่งแรง พุ่งแรงตามดูตามรู้ตามเห็นตามค้นคว้า ถ้าแยกได้ถ้าขาดการตามทำความเข้าใจเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม ถ้าเราตามดูทุกเรื่อง ให้ได้ทุกเรื่อง กำลังสติก็จะพุ่งแรงเป็นมหาสติมหาปัญญาจะเป็นอัตโนมัติ จน ฝ่ายปัญญาฝ่ายดับฝ่ายละตามดูรู้เห็น ปัญญาเอาไปใช้ จนหมดความสงสัย จนอยู่เฉยๆนั่นแหละมีแต่ดูก็รู้ นอกนั้นก็เป็น ทำด้วยสติทำด้วยปัญญาทำด้วยเหตุด้วยผลหลวงพ่อก็เล่าของเก่าอยู่ทุกวันหลายปี แต่ส่วนมากก็มีตั้งแต่จะไปแสวงหาตั้งแต่ภายนอกไม่ย้อนเข้าไปดูภายใน กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร กายของเราประกอบขึ้นมาด้วยอะไรบ้างมีวิญญาณเข้ามาครอบครองอะไรเป็นส่วนนามอะไรเป็นส่วนรูป บุคคลที่มีสติมีปัญญามีอานิสงส์เพียงพอพอจะจัดการกับข้างในให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็จะล้นออกไปสู่ภายนอก ทั้งข้างนอกทั้งข้างในเพราะเขาอิงอาศัยกันอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อิงอาศัยกันอยู่หมดลมหายใจนั่นแหละเมื่อไหร่นั่นแหละเราถึงจะได้ทิ้งก้อนสมมุติก้อนนี้ แต่เราวางด้วยสติวางด้วยปัญญารู้เห็นด้วยสติรู้เห็นด้วยปัญญา รู้แล้วเห็นแล้วหมดความสงสัยหมดความกังวลหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันเท่านั้นแหละ เดินไม่ถึงวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องถึงไม่ถึงพรุ่งนี้ก็เดือนหน้าปีหน้าไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้านั่นแหละ เขาว่าจะเป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไปอย่าพยายามอย่าไปทิ้งในการทำบุญในการให้ทาน จะเป็นข้าวพกข้าวห่อของเราทานจากภายนอกส่งผลถึงภายในต่อไปทานกิเลสทานความยึดมั่นถือมั่น จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาล้วนๆเอาละวันนี้เขาจะเริ่มทำเองตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อนะ